อยู่ใต้ฟ้า ตกยามใด ใบ ข่าก็กำลังผลิกำลังโป่งใบยุ่งโป่งขึ้นมาแน่ เขียวขึ้นมาแน่แล้ว บ่มีแมงอีนูนมากวนก็ได้โป่งไปเลย อันปีใดมีแมงอีนูนมาป่วนก็ ลงทุน ฟ้าไป บนธรรมชาติ ส่องเบิ่ง ปีใดแมงอีนูนหลายโป่งขึ้นมาใหม่แมงอีนูนกินหมด เห็นได้ขี่แมงอีนูน หลากๆอยู่ ห่มมัน แต่ก็บ่ท้อโป่งมาใหม่อีก บ่ได้ถือว่าถือ การกระทำผู้นั้นมากระทำผู้นี้มากระทำแล้วก็ท้อแท้อ่อนแอเหลวไหล ก็บ่เปลี่ยนต้นไม้บ่มีชีวิตจิตใจคืออย่างคนเด้แต่มันเป็นสิ่งที่มีชีวิตประเภทหนึ่ง พืชสัตว์ พืชก็เป็นสิ่งที่มีชีวิต อยู่ตระกูลหนึ่งแต่บ่มีชีวิตจิตใจ ทั้งชมพูทวีปทั้ง ที่ต้นบัญญัติต้นกำเนิดศาสนา คนบางเราเขาถือว่าต้นไม้มี จิตวิญญาณ พอเวลาไป ฟันไปนี่มันก็มียางออกเลือดออก โศกเศร้าโศกาดูลเป็นคือคนนี่เขาคิดว่าซั่น ความเชื่อลัทธิความเชื่อ ผู้ใดไป ฟันไปถากไปถางต้นไม้ ไปเดินเพื่อชะข้าม เขาก็ตำหนิตำหนิ พระเจ้าประสงค์คนอินเดียก็ได้ ตำหนิพระเจ้าประสงค์ว่าไปทำลายพืชข้าม คือไปหักล้างทางพงไปฟันไป ด้านต้นไม้ฟันต้นไม้ ถากถางต้นใหญ่ใบหญ้า เขาก็ถือว่าผิด พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรง พระปรีชาญาณมีความสามารถอยู่แล้วล่ะ แต่บางอย่างก็อนุโลมไปตาม ความเชื่อลัทธิของคน ขี้ขานไปขัดไปแย่งเขา เรื่องบ่เป็นเรื่องก็เลยสิพ่อยเป็นเรื่อง มีเวลาไปถมเถียงก็เลยอนุโลมผ่อนผันไปตาม เลยบัญญัติธรรมวินัย ข้อหนึ่งขึ้นมา ห้ามภิกษุบ่ให้ไปทำลาย ของเขียว ภูตะข้ามะ ภูตะข้ามะปาตัปตายะปาจิตยังบัญญัติในสิกขาบทมาในสิกขาบทในปาฏิโมกข์ มาในพระปฏิโมกข์ข้อหนึ่งก็คือหาไม้ผักของเขียว เริ่มตั้งแต่แผ่นดิน แผ่นดินนี่ก็ขุดบ่ได้ หญ้าก็ เด็ดบ่ได้ถากถางบ่ได้ต้นไม้ใบหญ้าทุกอย่างเป็นถือว่าเป็นของเป็นที่ พืชคามเป็นของที่เขียวๆเป็นของที่เกิดมา ของบางอย่างที่เอามาใส่ถาดพระเขาแล้ว ทิ้งไปไล่มันก็ยังสามารถจะเกิดได้เอง บ่เป็นเรื่องยากก็ยังถือว่าเป็นพืชคามอยู่ อย่างเช่นหาบเต็มมาอยู่ในจังหาบผักแวนจังผักแวนจังผักบุ้งจังซี่เป็นพวกผักทองยอด ถิ่มลงดินได้น้ำได้ซึมแนวก็เกิด ของมันได้อยู่ จังหมากไม้ผลาผลต่างๆที่มีเม็ด จังซี่เพิ่นก็ถือว่ายังเป็นพืชคามอยู่เป็นอย่างนั้นทำพิธี พอเขาตัดมาจากต้นขั้วมาแล้วแต่ก็มันที่ที่แก่สมมุติ เพิ่นก็ยังมาหาวิธีทำวิธีปฏิบัติให้ลำไล่เข้าไปอีกในทางปฏิบัติ เพราะกิเลสเป็นของละเอียด ถ้ามาเครื่องแก้แก้กิเลสก็ต้องแก้อย่างละเอียดใกล้กัน นี่ว่าบางครั้งบางคราวผักอย่างบางอย่าง จึงได้ทำกัปปิยภัณฑ์ เพิ่นยังได้ถามให้พระเพิ่นถามว่ามันสมควรหรือบ่นี่ ผู้ตอบก็ตอบ เด็ดพร้อมนั่นเป็นกิริยาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ด แต่โตก็เลยเป็นประเภทเถนสองบาท เฮ็ดไปตามเพิ่นนั่นล่ะงมงายบ่ ศรัทธาบางเทื่อคืองมงาย แต่ให้เชื่อได้ว่าเพิ่นบ่พาเฮ็ดเล่น สติปัญญาเจ้าของมัน กุดมันด้วนคือหางอึ่งนี่จะเป็นหยังมา ดูกว้างขวางหยาบละเอียดตึกตื้นหนาบางอย่างเพิ่นก็บ่มี เพราะว่าความรู้ความฉลาดบ่สามารถที่ไปล่วงรู้ได้ก็ เฮ็ดไปตามเพิ่น เพิ่นยังว่ามีบางครั้งบางคราวผักบางอย่างเป็นหยังทำกัปปิยภัณฑ์ กัปปิยังกโรหิกัปปิยภันเตนะเพิ่นว่า แต่ก็แล้วแต่ ครูบาอาจารย์ สำนักนั้นๆอีกล่ะ ไปแต่ละหม่องสิบ่ค่อยลงกันบ่ค่อยคือกันแต่ก็ไปในในทางเดียวกันก็เลยบ่ลำไล่ กัปปิยังกโรหิกัปปิยังภันเตบางสิก็ว่า แต่เฮาได้ยินมาจังซั่นเฮาก็เอาไปตามสิ่งที่เฮาได้ยินมา นี่ก็บ่ผิด บ่ผิดไปจาก เมื่อครั้งกระทำสังคายนาครั้งแรก การกระทำสังคายนาครั้งแรก พระเจ้าพระสงฆ์ห้าร้อยองค์ ที่อยู่ในสังฆสันนิบาตนั้น พอทำสังคายนากันเรียบร้อยแล้วตกลงเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเอายึดตัวนี้เป็นบรรทัดฐาน จากนั้นมาประกาศประกาศเรื่องเล่าออกไปให้คณะสงฆ์ทั้งมวล เข้าใจเป็นเรื่องเดียวกัน นี่เนี่ยชำระแล้ว ชำระด้วย ความรู้ความฉลาดความสามารถของพระอริยเจ้าทั้งห้าร้อยองค์ ที่ทำสัตบันปัน วันพด โดยมี พระคุณเจ้ามหากัสสปะเป็นประธานสงฆ์ในขณะนั้น เพราะเพิ่นเห็นเหตุการณ์ในขณะที่เพิ่น ดันด้นมาจาก ถิ่นไกล เพราะเพิ่นอยู่จำพรรษา ไกลจากจุดนั้น ไกลจากกุชินารายนคร ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าทำการ ปลงธาตุปลงขันธ์แล้วเพิ่นก็สำนึกถึงศาสตราจารย์เพิ่นสิกลับมากราบ พระบรมศพให้เป็นวาระสุดท้าย บ่ได้มียวดยานพาหนะอย่างอื่นก็ย่างด้วยเท้าน่ะ ย่างผ่านมาผ่านมาผ่านมาบ้านเมืองหนึ่งก็ได้ยิน พระเจ้าประสงค์โศกาดูลสลดสังเวชมาตามไล่ทาง พอมาเจอเมืองนั้นล่ะ ผิดปกติจากหม่องอื่นโดยเฉพาะ สำนักนั้นวัดนั้นหลวงตาองค์หนึ่งเว้าขึ้นมาเพิ่นก็ไปพักนั่นพอดี พวกเราก็ตามพวกท่านพวกเธอทั้งหลายสิมาเศร้าโศกโศกาดูลให้พระองค์ท่านจังใด ในขณะที่พระองค์ท่านยังทรงพระชนม์อยู่เป็นใดเนี่ยถ้าเฮาอยู่ยากก็อย่างนี้ เดี๋ยวก็ห้ามนั่นเดี๋ยวก็ห้ามนี่อยู่ ปกติก็บ่ได้อยู่ยากสิตาย เมื่อพระองค์ท่านทำการ ดับขันธปรินิพพานแล้วพวกเขาเลยสำบาย สำบายใครแท้ไปเกินแท้ไปสิมีบ่ แท้เฮาโดดสบายไปโศกเศร้าโศกาโดนพิลำไล่ที่อกชกล้อมเป็นหยังมันว่า นั่นล่ะพระมหากัสสปะเพิ่นได้ยินเสียงหลวงตานั่นเว้าโอ้สลดสังเวชนี่ขนาด พระบรมศาสดาซึ่งเป็นบรมครู เพิ่งทำการไปบ่กี่มื้อ ศิษย์สาวกรุ่นหลังนี่สามารถจาบจ้วงสามารถเว้า ออกมาจาก ความสำนึกนึกคิดได้ขนาดนี้ ต่อไปในภายภาคหน้าเสียวหยังมาเป็น หลักเป็นเกณฑ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง พระองค์ท่านสร้าง บุญญาบารมีมาเพื่อ การนี้มาเพื่อรื้อภพค้นชาติรื้อค้นสัตว์โลกออกจากห่วงโอฆกันดาร แล้วความเบาใส่พลอยยังหลวงตานี่มันสิมีความหมายอย่างไรสำหรับ ยานพาหนะคือสำเภาใหญ่ สำเภาลำใหญ่เลยกลายเป็น โทษ ทั้งที่สำเภาเป็นของที่มีประโยชน์คนทิ่มแทงทะลุตรงนั้นทะลุมองนี้ ก็เลย บ่สามารถจะขนไว้ในสารขามแอ่งกันกันดารได้ มันเลยเก็บง่ำความคิดนั่นแหละ มาถึง กุชินารายนครเลยครับก็ก็ทำพิธีสามีจิกรรมตามความปรารถนาของเพิ่น ตามตำราที่กล่าวไว้ พระบรมศพพวกพระราชพระราชาก็เข็ด อย่างดิบดีแหละตามคำ บัญชาของเพิ่น พระพานนท์เป็นคนทูลถามเหตุจังไดน้อพระเจ้าค่ะ จัดการกับบรมศพพระองค์ท่านเหตุจังไดผู้ข้าบ่เคยเห็นเด้หุ่น พวกผู้ข้าบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเฮ็ดจังไดน้อขน่อย เฮ็ดแบบพวกพระราชาทั้งหลายเขาจัดการพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดินั่นล่ะอานนท์พุ่นว่า ในเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิที่วงคตสวรรคตลง พวกพระยุรญาติพวก บริษัทบริวารเพิ่นเฮ็ดข้างใดเฮ็ดกับพระราชเฮ็ดกับพระราชาผู้ทรงคุณก็คือพระเจ้าจักรพรรดิ มันก็ฟัง งงอยู่หั่นล่ะพระอานนท์ก็ได้แต่เพิ่นก็บ่ งงเซ่อๆคือหยังไทโต อันใดบ่เข้าใจเพิ่นก็ถามไถ่เข้าไปอีก ตอบบักแรกเพิ่นก็ตอบว่า เหตุคือยังเขาเฮ็ดจัดการบรมศพพระเจ้าจักรพรรดิ เพิ่นเลยถามสำทับเข้าไปอีกเพื่อความเข้าใจ แล้วพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าเมื่อทำการลงแล้วเขาจัดการบรมศพเพิ่นจังไดน้อผู้ข้า เพิ่นจึงพรรณนาให้ฟัง เอาสรีระมาชำระสาสางสองสวยให้สะอาดสะอ้านแล้ว เอาผ้าชุบน้ำมันผ้าขาวบางชุบน้ำมันมาพัน รอบกาย เอาน้ำมันมาทาเอาผ้าขาวบางมา พันเอาน้ำมันมาทาผ้าขาวบางมาพัน เหตุจังสันอยู่หาร้อยชั้นเป็นว่า มันดู มันจะต่อกัน แล้วยังให้ยกบรมศพขึ้นไปสู่เชิงตะกอน ทำการฌาปนกิจ นั่นแหละพระมหากัสสปะจึงหมดโอกาสที่จะเห็นสรีระของพระองค์ท่าน หุ้มห่อตั้งห้าร้อยสั้น แต่ด้วยพุทธานุภาพบุญญาธิการของพุทธสังสมมา เกื้อกูลซึ่งกันและกัน พระมหากัสสปะเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณ ระดับสาวกแล้ว เป็นกล่าวถึงมหากัสสปะนี่หลายต่อหลายตอน เพราะเป็นผู้มีคุณอุปคุณอุปการต่อธรรมวินัย ต่อโอวาทคำสอนต่อทางดำเนินของเพื่อมรรคเพื่อผลจังได้ตกมาถึงยุคสมัยของไทยเฮาเวลานี่ก็อาศัยคุณานุคุณคุณูปการของพระมหากัสสปะ เมื่อก้มกราบ พระบรมศพอยู่ภายนอกนั่นล่ะแต่ฝ่าเท้าฝ่าบาทของพระองค์ท่านทะลักออกมาอีก พระมหากัสสปะกราบด้วยยัง บังคมเสียงกล่าวด้วยใส่พระบาทของพระองค์ท่านได้อย่างเต็มอกเต็มใจ เต็มอกเต็มใจพออกพอใจสม ความปรารถนาที่เดินทางมาแต่ไกลมาเพื่อเคารพพระบรมศพเพราะตอนนั้นผ่านไปเจ็ดมื้อแล้วจะมือทำการจนผ่านไปเจ็ดมื้อ นั่นแหละมหากัสสปะมาถึงได้กราบ ภายในเชิญตะก่อนมาเห็นแล้วล่ะมิดซีรีแล้วเพราะเขาห่อห่มขนาดนั้นไปจะไปเห็น เพิ่นก็บ่ได้ไปก้าวล่วงอยากเห็น แต่ในบุญญาฤทธิ์บุญญาธิการพุทธานุภาพหรือว่าอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อสิดลบันดาลให้เป็นจังซั่นก็เป็นขึ้นมาให้เห็น ก่อนหน้านั้นพวกพระราชามหากษัตริย์ทั้งหลาย ที่เขาอยู่จุดนั้นปรึกษาหารือกันเฮ็ดจังไดก็จัดการเรียบร้อยแล้วฌาปนกิจ จุดไฟในก็บ่ติด ที่จริงเขาสิจุดไฟไปแต่มื้อก่อนแล้ว แต่จุดบ่ติดเขาก็เลยปรึกษาหารือกันแบบจะลอยสิมีเหตุ ก็เลยเอาไว้ก่อน นั่นแหละเมื่อมหากัสสปะทำการอภิวาทกราบไหว้ด้วยความถึงอกถึงใจพออกพอใจแล้ว ถอนตัวออกมาแค่นั้นไฟติดขึ้น ไฟทิพย์ติดขึ้นเองตามธรรมชาติ โหมใหม่สรีระ ทองข้านไปเป็นอธิธาตุเป็นบรมธาตุไป นั่นแหละจึงได้จัดแจงแบ่งสรรปันส่วน บ้านใดเมืองใดเขาก็อยากได้ ยกกองทัพมาจ่อข้อหอยของพระราชาของกุชินารานคร เมืองที่พระองค์ท่านไปปรินิพพานเป็นเมืองกุชินารายเป็นเมืองน้อยๆเมืองน้อยๆมาสมพระเกียรติพระอานนท์ว่า เมืองน้อยๆเป็นตาจืดตาจางนี่เป็นตาสัวสังเวชเป็นตาโอ้ยหนอโอ้ยหนอ คือพอไปปรินิพพานเมืองใหญ่ๆเนาะพวกข้าสมฐานะสมพระเกียรติของพระองค์นี้เป็นหนังเนาะ พระอานนท์ส่วนไปหม่องอื่นเด้ตอนนั้น พระหูเจ้าว่าพระองค์ท่านสิทำการ อีกท่านนั้นมือท่านนี้มือเขาสิทำการละอานนท์นั่น โอ้ยตายกระทูลขอร้องทัดท่านจะทำการหลายอยู่โปรดสัตว์ก่อนพระเจ้าค่ะ อานนท์เขาเตือนเธอสิขังแล้ว เขาทักเธอทักเธอบอกเธอเตือนเธอด้วยนิมิตด้วย ทักษะ แต่เธอไม่มีความฉลาดเอง ตอนใดนะผู้ขาผู้ขาเนี่ยโง่จื้อบ่ได้ก็ตอนนั้นอยู่หันอยู่นี่ เขาก็แสดง เขาก็แสดงเรื่อง เล่าให้เธอได้ยิน เธอเคยฟังบ่ธรรมะที่เขาเคยตรัสอยู่แล้วแล้วเล่า อายุสังขารเป็นของธรรมดาบ่เที่ยงแท้แน่นอน แต่สำหรับเฮาตถาคตแล้ววิสัยของเฮาตถาคต ถ้าปรารถนาสิอยู่ อยู่ได้ชั่วกับชั่วกัน อยู่ได้อยู่อย่างน้อยพวกข้าพระอานนท์ก็ถามด้วยอยู่ได้ด้วยคำว่าอิทธิบาทสี่ ฉันทวิริยะจิตตวิมังสา อิทธิบาทสี่เนี่ย มีอยู่มีในธรรม เป็นธรรมอยู่ในจิตในใจให้จิตในใจของเราตถาคต เราตถาคตประสงค์สิอยู่ใน ความเป็นมนุษย์นี่ชั่วกับชั่วกัลป์เราก็อยู่ได้ นี่ในตำราเขียนไว้ แต่เราก็อ่านไปเราก็แย้งไป เรามีสิทธิ์แย้งนี่ เพราะอย่างเพราะพระองค์ท่านสอนซะเองว่าโลกนี้เป็นของไตรลักษณ์ มาดันทุรัง ทะลุเรื่องเล่าของความเป็นจริง ความจริงคือความจริงพระองค์ท่านบ่ได้เป็นอภิสิทธิชนนี่ ถึงสิเป็นอริยชนผู้ประเสริฐก็ประเสริฐอยู่ในกรอบที่น่าสิเป็นไปได้ ให้ว่าอาจสิ มีการผิดเพี้ยนจากตัวหนังสือจากยุคสมัย เพราะสมัยแรกก็บ่ได้มีตัวพิมพ์แท่นพิมพ์พิมพ์เรื่องเล่าที่ พากันทำสังคายนาครั้งนั้น เพราะสิเป็นแบบฉบับ ว่า ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากหลักที่ เว้ากันมาตอนแรก อาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปนิดๆหน่อยๆจากเฮาตถาคตประสงค์สิอยู่ชั่วกับชั่วกัล เฮาก็เปลี่ยนมาว่า เฮาตถาคตประสงค์สิอยู่ชั่วอายุขัยตามอายุขัย อันนี้ตั้งหากความหนาวสิเป็นไปได้ เพราะโอวาทคำสอนที่พระองค์ท่านสอนสัตว์โลกสอนเรื่องตั้งเรื่องความเป็นจริง บ่ได้มีอุตริขึ้นมาสอนแผลงๆขึ้นมาไว้ใบใจของเฉพาะตถาคตก็บ่เห็นมี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ปรินิพพานไปตามกาลตามสมัยสมควรแก่กาลพระองค์ท่านก็ปรินิพพานไป บ่ได้มีพระองค์ใดสิมาดันทุรังอยู่ชั่วกับชั่วกัล อันนี้เขาจึงว่ามีการผิดเพี้ยน ไปจากการจดจำ เพราะถึงยุคเฮาสมัยเฮาเนี่ยเฮาเห็นพระคัมภีร์ปิฎก พระไตรปิฎกที่เฮาอ่านสดับตรับฟังศึกษาเล่าเรียนกันในเวลานี้มันผ่านกี่ยุคกี่สมัยผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปี มีการกระทำสังคายนาบ่รู้กี่ครั้งกี่หน เพราะฉะนั้นจังว่ามีอาจมีโอกาสผิด พลาดคลาดเคลื่อนไปจากหลักความเป็นจริงได้คือกัน ในลักษณะคำว่าคัมภีร์ อานนท์เฮาตถาคตประสงค์สิอยู่สู่กับสู่กันก็อยู่ได้ อยู่ได้หยังน้อพ่อขาอยู่ได้ด้วยอิทธิบาทสี่ อานนท์เฮาตถาคตประสงค์สิอยู่ชั่วอายุขัยของคน อายุขัยของคนร้อยปีสมัยนั้นพระองค์ท่านเพิ่นว่าคร่าวๆคือร้อยปี เฮาตถาคตประสงค์สิอยู่ถึงร้อยปีก็อยู่ได้เด้อานนท์เพิ่นเพิ่นบอกอานนท์หลายเทื่อแต่เพิ่นก็ฟังซื่ออยู่บ่อาราธนาเพิ่นไว้ โอ้ยบ่ซั่นกับผู้ขา อาขออาราธนาพระองค์ท่าน ทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ตลอดร้อยปีเพื่อสิโปรด สรรพสัตว์ให้ หูแจ้งตาสว่างตาม ความรู้ความฉลาดความสามารถของพลของโตพระเจ้าข้า พระนนท์ก็บ่เคยทูลขอ กี่ครั้งกี่หนตั้งสิบกว่าเทื่อ บอกอานนท์ฟังไปอานนท์ก็โอ้ยตายเจ้าของพลาด นั่นแหละความจริง จากนั้นพระอานนท์ก็ยอมรับ แต่ก็บ่ถืออัธยาศัยของเพิ่นอยู่เพราะ บ่สมฐานะของพระองค์ท่านไปเมืองใหญ่ๆเถอะพระเจ้าค่ะ เมืองใหญ่ๆอานนท์เมืองที่เขาเหลื่อมใสซื่อเหลื่อมใสจัง สาวัตถีจังสี่จังราชคฤห์จังสี่ เมืองใหญ่สมพระเกียรติของพระองค์ท่าน ไปทำการปรินิพพาน พระองค์ท่านเห็นการไกลมองการไกลยิ่งกว่าพระอานนท์เห็น แต่เพิ่นบ่ปากเพิ่นก็ได้ปลอบประโลมพระอานนท์ว่า อานนท์อย่าไปหาเรื่องหลายเอาประมาณบ่ได้ดอกกุชินารานครนี่ ที่เธอเห็นเป็นเมืองน้อยปลายแดนเป็น เมืองชนบทปลายแดนอยู่เวลานี้ เธอสิฮู้หยัง ก่อนหน้านั้นย้อนขึ้นเมืองสมัยพูนสมัยพระพุทธเจ้าซื่อนั่น ตรงที่เฮาอยู่เวลานี่กุชินารานครนี่เป็นเมืองเจริญรุ่งเรืองโดยอานนท์ ชื่อว่าพันธุมวดี เมืองพันธุมวดีนี่กว้างขวางใหญ่โตมีความเจริญรุ่งเรือง มีความ อลังการ เจริญรุ่งเรืองโดย ปราสาทราชวัง เมื่อมีกลางเว้นกลางคืนสุขสว่างสวัยอยู่ตลอดเวลาเวลาเอื้อกระทึกคึกโครมไปด้วยมหรสพครบงานเพราะ ความเจริญของ หมู่ชน เคยเป็นเมืองที่เจริญมาแล้วล่ะอานนท์ตรงนี้ล่ะขึ้นชื่อว่า เราอยู่เวลานี่แหละกุชินารานครเวลานี่แต่ก่อนนั้นน่ะเคย มีความอลังการมาแล้วคือพันธุมวดี พันธุมวดีมหานครเป็นนครที่ยิ่งใหญ่สมัยนั้นไม่มีหม่องใดเกิน เพราะฉะนั้นการที่เฮามาทำการอยู่นี่เฮาก็มีเหตุผลของเฮา การสิเธอสิว่าว่าน้อยใหญ่ฐานะฐานะอันนั้นยกไว้ หาความหาข้อยุติบ่ได้หรอก น้อยก็เคยใหญ่ใหญ่ก็เคยน้อย เจริญก็เคยเสื่อมเสื่อมก็เคยเจริญยุคสมัยเรื่องเล่าของความเป็นจริงเจริญหรือเสื่อมเสื่อมหรือเจริญเป็นธรรมดาธรรมดาจะไปลำไล่อานนท์ เฮาไปทำการปรินิพพานอยู่เมืองใหญ่ๆผลสุดท้ายผ่านไป ตามยุคตามสมัยก็สิเป็นกลายเป็นเมืองร้าง เห็นแต่ซากปรักหักพังเขาก็สิว่าเฮาเนี่ยอาภัพคือเก่าละอานนท์เพราะฉะนั้นเอาความเป็นจริงก็คือ สิ่งที่เฮาตรัสสิ่งที่เฮาสอนสอนมาหมดแล้วสอนเรื่องหยังสอนเรื่องไตรลักษณ์ เอาตามนั่นไม่ต้องไปลำไล่เพิ่นว่านี่บ่ นี่ลักษณะความเฉลียวฉลาด ละละพร แล้วนิทานนี่บ่แล้ว
หน ทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้